สารจี มหาสถูปสารจี ปฐมสถูปเจดีย์ 2,300 ปีแห่งพุทธกาล สารจี มหาสถูปสารจี วัดป่าโนนกุดลมแห่งนี้คือที่ตั้งสารจีแห่งศรีสะเกษ
ธรรมสารนารามนามสถาน ถิ่นชื่นบานของหมู่ชนผู้ค้นหา พระสัทธรรม
พระอาจารย์ราวี
แห่งองค์ พระสัมมา
ศรัทธามีให้สร้างขึ้น
สัมพุทธ
มา
ศาสดา
เป็นศูนย์รวมศรัทธา
ได้พักพิง
สู่คำสอนแห่งองค์พุทธา
อีกนามหนึ่งเรียกว่าโนนกุดหล่ม
หนทางแห่งการดับทุกข์สรรพสิ่งทั้งหลายสัตว์โลก
ถิ่นอุดม ด้วยธรรม
สืบทอดศรัทธาต่อองค์พระปฐมภพเสียสละหวงแหนศาสนาพระพุทธเจ้า
ชาติยิ่ง ประพฤติธรรม นำทาง ห่างมลทิน
สารจี
เอาชีวิน
มหาสถูปสารจ
น้อมบูชาพุทธาเอ่ย
ี พระอาจารย์ราวีผู้นำสร้างสารจีแห่งศรีสะเก
คณะกรรมการวัดป่าโนนกุดหล่ม
ษสา
ขอกราบเรียนเชิญสาธุชนคนดีทุกท่าน
ร มหาสถูปสาร
ร่วมงานสวดมนต์ข้ามปี
วัดป่าโนนกุดลมแห่งนี้คือที่ตั้งศาลจีแห่งศรีสะเกษ
ที่วัดป่าโนนกุดหล่ม ตำบลโพนขวาว อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ในงานท่านจะได้บำเพ็ญบุญบารมี ด้วยการให้ทาน สมทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา และกิจกรรมพิเศษต่างๆมากมาย
สังเวชนียสถาน บอกเล่าการประสูติตรัสรู
ดังนี้ 1. ล้อยกระทง
แสดงธรรมให้ชาวโลกรับรู้อีกสถานที่สู่พระปรินิพพาน
2. ปล่อยโคมลอย 3. ทอดผ้าป่าเพื่อสร้างซุ้มประตูโตรณะ
สมณ ทูตที่เผยแผ่ศาสนาออกไป
มหาสถูปสารจี
ทั่วโล
นำโดยคุณชนธิดาวิลเลียม
ก ผู้ทรงเป็นอุปถัมภก
เมืองคาสัน
พระศาสนาองค์อโศกมหารา
รัฐเนวาดาประเทศสหรัฐอเมริกา
ช
4. ทอดผ้าป่าเพื่อสร้างห้องน้ำ รองรับญาติธรรม
ผู้ทิศชีวิตเพื่อพุทธศาสตร์องค์อโศกมหาราชพระถังซัมจั๋ง
ผู้มากราบไหว้ มาเยี่ยมชม และมาปฏิบัติธรรม ที่มหาสถูปสารจีสองหลัง
PRM เมกาอนาคาริก ธรรม
ประกอบด้วย
ปาละเซอร์อเล็กคันนิงแฮน
หลังที่ 1 ห้องน้ำแม่ชี
ปกป้องเสียสละหวงแห
และอุบาสิกา 15 ห้อง
นสืบทอดศาสนาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
คนพิการ 1 ห้อง หลังที่ 2 ห้องน้ำพระภิกษุ สามเณร และอุบาสก 10 ห้อง คนพิการ 1 ห้อง โดยมีกำหนดการดังนี้ วันที่ 31 ธันวาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา ลงทะเบียน เวลา 17 นาฬิกา เดินจงกรม รอบสระมะพร้าวนาลิเก ขึ้นภูเขาจารุธรรมคีรีเจดีย์วิหาร เวลา 19 นาฬิกา ทำวัตรเย็น เจริญพระพุทธมนต์ เวลา 21 นาฬิกา ลอยกระทง ปล่อยโคมลอย เวลา 23 นาฬิกา เริ่มกิจกรรมสวดมนต์ และปฏิบัติธรรมข้ามปีตลอดคืน วันที่ 1 มกราคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา ไหว้พระ สมาทานศีล ถวายภัตตาหาร ตั้งแถวใส่บาตร รับประทานอาหาร เวลา 10 นาฬิกา ตั้งขบวน แห่ต้นผ้าป่า ไปที่พระมหาสถูปสารจี ไหว้พระ สมาทานศีล พิธีทอดถวายผ้าป่าสามัคคี เพื่อสร้างซุ้มประตูโตรณะ มหาสถูปสารจี และผ้าป่าเพื่อสมทบทุนสร้างห้องน้ำสองหลัง รวม 25 ห้อง นำโดยคุณชนธิดาวิลเลียม พร้อมด้วยสาธุชนคนดีทุกท่าน ฟังอนุโมทนาคาถา รับพรปีใหม่ เสร็จกิจกรรม เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและอิ่มบุญโดยทั่วหน้า ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ ยกจิตมนุษย์ขึ้นสู่วิถีธรรม นำสู่สันติภาพโลก อย่าลืมอย่าพลาด 31 ธันวาคม ถึง 1 มกราคมนี้ พบกันที่วัดป่าโนนกุดหล่มนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร 089 582 8999 089 582 8999 089 582 8999 Facebook วัดป่าโนนกุดหล่ม จังหวัดศรีสะเกษ ขออนุโมทนาบุญ และขอกราบขอบพระคุณค่ะ
เกษมเปรมใจ เรามาตั้งต้นชีวิตกันใหม่ เราผูกใจไว้ไมตรี